โอเคครับ ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็วันนี้อยู่ในเกม Terraria นะครับ กับน้องอีกคนหนึ่งชื่อชื่ออะไรครับ
คุณก๊อตครับ
อ่า น้องมี Channel YouTube ชื่อว่าอะไรนะครับ
คุณก๊อต สยามทีเฮด
โอเคครับ เดี๋ยวอย่าลืมไปติดตามน้องเขานะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวฝากลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ อย่าลืมไปกดดู แล้ววันนี้ก็จะมา ลองเล่นกับน้องดูว่าไม่รู้มันจะเป็นไง เดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่า วันนี้เราจะทำอะไรดีครับ นอกจากสร้างบ้าน <laughs> น่าจะไม่มี
เอาบล็อกสักตัวหนึ่ง
โอ้บอสสักตัวหนึ่งนี่ เอาตัว
แรกก่อนแล้วกัน
ตัวสุดท้ายเลยหรือว่าไง <laughs> คงไม่ไหว
โอ้โห อย่างนั้นก็เกินไป
โอเค อ้าว
โอเค
ปีสร้างมาเหมือนกันเอาทิ้งไป <laughs> เดี๋ยวไปยืนกัน เป็นไหนว่าประตูอ้าวสร้างไว้ไวพอเลย
อืม
เอา เอ็น พี ซี ไว้ข้างบนหรือข้างล่างดีนะ
อ่าไว้ไหนก็ได้ครับ
วางแม่งเลย <laughs>
เอาพี่วางโต๊ะทำไม
แจะ
พี่วางโต๊ะทำไมไม่ต้องวางก็ได้โต๊ะ
เอา เอ็น พี ซีเข้าได้เลยเหรอ
เปลือง
จริงดิ
ไม่ครับติดไฟให้หน่อย
อ๋อนึกว่า เอ็น พี ซี เข้าได้ อืม
ไม่ไม่ไม่พี่ขอเก้าอี้หน่อย
ติด เก้าอี้ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะ เนี่ยอ่ะ
เดินมา โยนโยนโอเค อ่ะพี่เอา เอ็ม พี ซี เข้าเลย
ฮะมีอ๋อคือเราเอาโต๊ะคราฟเอาใช่ไหม
ใช่ครับมันประหยัดกว่าประหยัดกว่า
แทนที่โต๊ะ อืม นี่เป็นความรู้ใหม่ของพี่จริงๆ <laughs> จริงๆเลย อ้าว
เอาพี่ยังไม่รู้เหรอครับ
เออพี่ไม่รู้จริงๆพี่นึกว่าต้องเอาโต๊ะแบบโต๊ะไปเลย ไม่เคยลอง อ่ะเอาอีกหน่อยแล้วกันเอาอีกหน่อยแล้วกัน
เอาเอาอีกหน่อย
อ่ะเอาไม้ไปไป <laughs> เอาไม้ไป จังหวะนี้พี่ก็ ไปหาของให้ก่อนมา เอาแร่อะไรไหม
เอาเยอะๆครับ
ไปหามาให้ อยู่ไหนดีไปไหนดี ไม่มีจุดหมายจริงๆไอ้คีพีนี้ <laughs> ไม่มีจุดหมายเลย ฟาร์มเล่นๆไปทั่วอึ๊บ
ไหมเอาง่ายๆก่อนแล้วกัน
อ้าว
ก่อนแรกก็หา เอ็ม พี ซี อย่างน้อยหนึ่งตัว หนึ่งตัวนี้ไม่รวม เอ็ม พี ซี ที่มันมันอยู่แล้วนะ
เออโอเค โอ้ถ้าได้กอบบินมาเลยเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากพี่อยากได้มาก เอามาผสมของ
เอาบ้านหลัง เล็กๆพอ
โอ้ย
ชั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อะไรวะเนี่ยเก็บยาไว้ให้แล้วกันพอละเออ
อ่าพี่ก่อนแรกก็พี่เลือกเป็นสีฟ้าก่อนแล้วกัน
ฮะ
จะแบบได้มองเห็น
สีฟ้าเนี่ยเหรอ บูปาร์ตี้อะนะ
อ่าใช่ครับ
อ๋อโอเค เอ๊ะเป็นครั้งแรกแล้วมาเล่นมาเล่นกับคนอื่นเนี่ย <laughs> ถึก ไปจังหวะนี้ เจอทางไหนก็ไปทางไหนก็ตันเว้ยเออ หาก่อน มาถึงแรกๆนี่มีมิกจะเจอมีมิกไหม ไอตัวกล่องอะ ตัวกล่องตัวกล่องมีไหม กดยาแล้วกัน กดกดยาแบบใช้คีย์ลัดกดไงนะเดี๋ยวดูดิ
กด H ครับ
กด H ใช่ไหม
ใช่ไหม
กด H heal หรืออะไรเดี๋ยวพี่ดูก่อน control controller อืม อ๋อใช่ฮะอ๋อนี่กด B กด B ใช้ buff อืมอืมเต็มเลย แล้ว buff มันขึ้นตรงไหนวะเนี่ยอ๋อนี่ไง โอเคกด B กด H heal แบบรวดเร็ว เฮ้ยเจอเจอบ้าน ทั้งสแตน โอเค เฮ้ยได้โอ้ magic mirror แล้ว ดีใจจัง เล่นตั้งนานไม่เคยเจอ เฮ้ยเจอทาง
เอ๊ะเหมือนราคาไม่เท่ากันเลย รู้สึกแปลกเหมือนราคาไม่เท่ากัน
เออ <laughs> นี่ต้องมีตกแต่งด้วยเหรอเนี่ยพี่เล่นพี่ไม่เคยตกแต่งเลยบ้าน อ้าว ทางตันอีกแล้วไปทางไหนก็ตัน อ๋อมี warp แล้ว ดีใจจัง
อ้าว
อ้าว warp ทีห้องห้องระเบิดเลยเหรอ
เออ
<laughs> เฮ้ย
<laughs>
ใช่ไหมเนี่ย รู้สึกผิดเลยเดี๋ยว อ่ะพี่เอามาให้
โอเคทีนี้ชนะ
<laughs> เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเราไม่มีไม้นี่หว่าว่าอยู่ปลูก
ตู้กัน
ปลูกต้นไม้ก่อน
พี่ครับต้องการประตูครับ
ประตูใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวตัดไม้ให้ ปลูกต้นไม้ก่อนเดี๋ยวไม่มีใช้
เราต้องแบบใช้ทางเดินแบบเป็นผู้ดีหน่อย
<laughs> ทางเดิน
ขึ้นบันไดไงครับพี่แบบผู้ดีผู้ดี
อือหือ โอเค
โอเคพี่ขึ้นบันไดได้ดีเอาติดหัว
ประตู จบเลยอย่างเงี้ย อ้าวกำ อยู่ไหนวะเนี่ย ประตูจ๋า อ่ะ อ้าวเลย อืม อ่ะพี่โยนให้เอาไป อ่ะเอาไป อ่ะเอาไป <laughs> เอาไป โอ้ย
เทียบไป
อ้าว เข้าตัวหมดเลยอย่างเงี้ย เอายาไปอ่ะ เอายาไป อ่ะ เอาไป อ่ะ ยาวาร์ปเอาไป อ้าว กดผิด <laughs> เอาไป อ่ะ โตให้ เอาไป เอา เอาไป เอา
มือมั่นครับ
อ่ะ แร่ยังไม่เผาเอาไป อันไหนอีกวะ หมดแล้วมั้ง หมดแล้ว
นี่ขยะใช่ไหมครับ
<laughs> นี่ เอาไว้เบิกเงิน
ด้วย ไม่เบามีหมูบิน
เผื่อซื้อไง เผื่อมาถึงซื้อเลยอย่างเงี้ย ปึ๊บ ต้อง ก๊อปปิ้น ก๊อปปิ้นอยู่ไหน ออกมาเถอะ เจ้าของมาผสมแล้ว
พี่ part ที่แล้วพี่ตามหากอบบินเจอไหม
ฮะ ไม่เจอ <laughs> ไม่เจอ หายังไงก็ไม่เจอ ไปไม่ถึงนาที ไปเจอนี่ด้วยอะไรนะ เจอพวก เอ่อ ผึ้ง ลุมยิงตาย อนาถแท้
ขนาดแท้ น่าสงสาร
ปึ๊บไป บินต่อเนื่อง
บ้านผม
เฮ้ย โบนมูน โอ้โห
โอ๊ย ทำไมทำไมทำไมมันอย่างนี้พี่
โอ้โหซอมบี้
ไม่
มาอีกแล้ว กลับบ้านวาร์ปก่อน วาร์ป วาร์ปเลยรีบเลย มา
พี่เคลียร์ให้หน่อยผมอยากได้หมูบินครับ ไหวไหมครับ
ไหวไหวไหว จำไว้กด H กด H <laughs> กด H ฮิลเร็วๆ เอ้ย โอ้เดินขึ้นไป อ่ะ ฮิลต่อ ไป
โอเค
โอเค โอ้โหแล้วไปชิวชิวเปลืองลูกกระสุนเอ้ยเออเออเออ drop มา drop drop ถุงมา drop ถุงเร็ว
ถุงอะไรเหรอ
มันเป็นถุงอีเวนต์เนี่ยอีเวนต์ ฮาโลวีนอ่ะมันจะมีชุดชุดเหมือนพี่อันนินจาเต่าอะ ต้องสุ่มเอา
ให้ผมว่า
เออเอาไปเด็ถ้าไม่รู้ว่ามันจะได้อะไรนะ ต้องสุ่ม มีชุดไอ้นี่ด้วยมั้ง เหมือน creeper ใน Minecraft อ่ะใช่ปะไอตัวระเบิดอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
เออนะมีด้วย เดี๋ยวอ่ะ พี่ให้กระปุกเรา ปิ้ว
อ๋อปลูกอะไรครับ
<laughs> เหมือนกัน
เอาพี่ได้แล้วเหรอครับ
ต่อพี่ drop เมื่อกี้มัน drop พี่ก็เลยให้ เออ
ดีจัง
เออ อยา เกลียดไอตัวเนี้ยหน้าตามันไม่เหมือนซอมบี้มันเหมือน มันเหมือนตัวเจลอะไรสักอย่าง
ตัวไหนครับ
ไอตัวเหมือนซอมบี้เหลวๆส้มๆอ่ะเมื่อกี้
ลอยได้หรือไง
ไม่ไม่ลอยได้เดินเดินเออนั่นน่ะ
อ๋อไอ้ สัตว์ประหลาดนะ
อืม
เฮ้ย เป็นหนึ่งใครทำกาลิน่ามา
เอ้ยนี่ไงได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะ
ได้อะไร
อ่าถุงเอาไป
อืมถุงสองถุงเลยเหรอพี่
ไปไปสุ่มเอาไปสุ่มเอา เปล่าพี่ชอบชุดนินจาเต่าไง
ลุ้นลุ้น
<laughs> พี่ชอบชุดนินจาเต่าไง
นี่ นี่ลุ้นยิ่งกว่าเอ่อ Counter-Strike csgo
เออเนี่ย <laughs> ขนาดนั้นเลย
โอ้โหได้ชุดอะไรไม่รู้เฮ้ยเอ้าได้ไข่มาเฉย
เอ้ย ปลาแรงมากเลยระเบิดปรมาณู
อ้าวพี่การเข้าแล้วเผลอเอาชุดทิ้ง
อ้าว ดึงออกได้ปะ
อ้าว ดึงออกไม่ได้ไม่ทัน
อ๋อ
ทิ้งสองอัน
โอ้โหเยอะ กดเฮดเออกดเฮดนี่มันดีอย่างนี้นี่เอง เฮ้ยชุดแต่งงานทำไมมันมีอย่างนี้ด้วย เฮ้ย โอ้ my god จะเป็นผู้หญิงแล้ว แต่แต่แต่ <laughs> เป็นผู้หญิงแล้ว
ฮะ
ชุดพี่
อ๋อ
เฮ้ยมีหัวด้วยแดง โอ้ชุดมัน
โอ้โห
จบเลยหน้าเขียว
ไหนใส่บ้างใส่บ้างโอ้โหนี่เหรอพี่อ๋อไม่ใช่คนละชุด
เป็นอันนี้ฟังเกนฟังเกน ไม่ <laughs> ปิดประตู
พี่พี่พี่จะเล่น Dead by ไหมเนี่ย
เล่นเล่นอยู่เดี๋ยวตาตาหน้าเอ้ยไม่ใช่ ปิดนี่เดี๋ยวไปเล่นเลย เล่นทักตาหนึ่ง
เพื่อนผมเขาจะเล่นด้วย
เออเออ โอเค เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งต้องจบ part ละ เราต้องสร้างบ้านให้เสร็จภารกิจเรา ภารกิจงงๆของพี่ นึกได้อะไรก็ใส่ไปภารกิจ
ได้นะถ้าเคย
อืออือ
เออพี่มีคนจะเล่น Dead by ด้วยสี่เอ้ยมีคนจะเล่น Dead by สองคน
อ๋อครบทีมแล้วมั้งเนี่ย ใช่ไหม สี่คนไหม รวมเราด้วยนะ
นะถ้ารวมเราด้วยใช่
พี่อัดทีเดียวเลยแล้วกันอืม มีอย่างงี้ด้วยโอ้ยโอ้ยทำไมมันเยอะเหลือเกิน
อุ้ย มาอย่าฆ่าข้า
ไอ้ดอกทานตะวันนี่รู้สึกเป็นบัฟที่ไม่ช่วยอะไรเลยนะ
พี่ช่วยนะครับตอนนี้ช่วย
ช่วย แต่เฉพาะตอนนี้แล้วมั้ง
เห็นเขาบอกว่าช่วยจะทำให้
monster ไม่เกิด
ไม่นะเห็นบางครั้งเขาบอกว่า
อ่ะ
มันช่วยให้ อะไรวะจำไม่ได้
นี่ไงเดี๋ยวอ่าน buff ก่อน
ฮิวไงเพิ่มเลือดอะไรสักอย่างนี่แหละทำให้
นี่ไงอ๋อ
รู้สึกไอ้ดีเฉย
ทำให้เราวิ่งเร็วแล้วก็ ทำให้ monster spawn น้อยลงเกิดน้อยลง
ๆจบจบนี้ไปเลยใช่ไหม
ใช่เราเดี๋ยวเราจะสร้างบ้านให้เสร็จ
ทำไมได้ไงเนี่ย
เราก็จะไป เออเฮ้ย
พี่มีดาบอะไรให้ผมไหม
ตอนนี้เหรอ พี่ไม่มีเลยพี่มีแต่พี่มีอันหนึ่งอ่ะอันเนี้ย
อ่าชุดหน่อย ชุดหน่อย
เอา ทิ้งไป
เออ ครับ
เอาปืนปืนก็ได้
และชุดอะไร
เนี่ยถ้าพี่ไม่มีปืนอันนี้พี่คงไม่อยู่รอดมาทุกทุกวันนี้
พี่ได้ถุงหรือยัง เออแหละ
เนี่ย ปืนกากๆนี่แหละ
โอ้โห ตอนนี้ต้องการถุง ใครมีถุงบ้างขอถุงหน่อย
เลือดมีไหมน่ะฮิมียาไหม
<laughs> กดเทสแล้วไม่ติดแสดงว่าไม่มี จะตายแล้ว
ยาพี่ก็เหลือสองอันอ้าวกดผิดอ๋อดีเหลืออันหนึ่ง อ้าว
เดี๋ยวค่อยให้ก็ได้ครับผมไหวอยู่
อ้าว
เจอไข่ไข่ที่เอาขว้างได้ด้วย
เออ <laughs> นั่นไงถุง
อยาก ไม่เจอถุงแล้วถุงขอถุงหน่อย
เออ ไม่ไหวแล้ว
ปลาไข่ปลาไข่
รีบฟาร์มเร็ว
เด็กปลาไข่
นี่ยังเถื่อน
เด็กปลาไข่นี่ปลาไข่ monster ตายอ่ะ โอ้โหปลาไข่มันดีอย่างนี้นี่เอง
เราจะเอา อันนี้ไว้เพื่อเพิ่ม buff damage <laughs>
มาสุ่มถุงกันอีก เฮ้ย
ได้อะไร
เฮ้ย โอ้โห
อย่างนี้ต้องใส่แล้วแหละ
เลยดูดู
นอ Predator เอ้ยนี่มันเอเลี่ยนนี่หว่า
Predator I am Predator
โคตรเท่เลยอย่างงี้
โอ้โห ไม่บอกนึกว่าซอมบี้ด้วยกันนะเนี่ย
<laughs> ไปยิงยิงยิงโอ้ย
โอ้
โอ้ย
เป็นอะไรที่น่าขำมากเลยคืนแรกได้นี่ไอ้คืนแรกมาเออมาเจอวันนี้นะ เห็นแล้วเหนื่อยใจมาก
พี่แลกไปสิบกว่าถุงพี่ได้เต่าพี่ดีใจจะตายแล้วเนี่ย
พี่ชอบเต่าอะครับ
ตอนพี่ชอบ Predator กับไอ้นี่ Reaper ไอ้อะไรนะ แล้วก็เต่ามีสามในเนี้ยที่ work สุดละในในเซตในเซตไอ้เนี่ยนะที่เขาแจกอะ มันเรียกแจกปะวะเออ
อันนี้คืออะไรอ่ะกดแล้วไม่ได้อะไรเลย
โอ้ยมันจะไปกดแล้วได้อะไรอ่ะมันต้องรวมเป็นสีฟ้าก่อนไม่ใช่เหรอ
เออตอนนี้อยากได้ถุงขอถุงหน่อย
เออ
มีถุงให้ผมอีกไหม
อยู่ไหน
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ต้นไม้นี้มันมีปะไม่มีโอ้โหนึกว่าจะมีอะไรข้างล่าง ต้นไม้โล่งเลย
อ๋อ มีแต่แมปใหญ่เปล่า
โอ้ได้เงินเยอะแน่กลับไป
เอ้ยระวังตายระวังตายระวังตายนั่นไง
เออ
อาร์ไอพี
ใครว่าไม่จับปลาไม่เก็บเลย
อาร์ ไอ พี กระสุนเหลือร้อยนัดแล้วเดี๋ยวต้องกลับไปแมปเราไปซื้อลูกกระสุนอีก เก็บตังค์ ลูกหมูสามตัว โอเค
สามตัวครับ
ไม่ใช่ละ เก็บไว้ อ่ะ
เอ้ยพี่ ตัวนี้อยากได้ขอถุงหน่อยมีถุงไหม อยากได้ถุง
เออ จิ้วจิ้ว
อยากได้อยากได้ชุดซูเปอร์แมนมันมีไหม อันนั้นคือไม่จำกัดเหรอพี่เสียมานาเหรอเสียมานาหรือเสียอะไร
ไม่มีเนี่ย ฮะ อะไร
ลูกกระสุน
เสียลูกกระสุนเสียลูกกระสุน
ไอ้ที่วิ่ง แล้วลูกกระสุนพี่เยอะไหม
เดี๋ยวร้อยกว่านัด จะเช้าแล้วแหละทันอยู่เดี๋ยวพี่ไปซื้อเอาในแมปพี่
อืม
มีหมูเคลื่อนที่แล้วไม่เป็นไรหรอก <laughs> มีหมูเคลื่อนที่ มันน่าจะบินตามเรานะโหเซ็งเลย
ใช่ผมก็คิดอย่างนั้นนะ
ความแม่นนี่ไม่มีเลย อึ๊บ
เอ๊ะจะเช้าแล้วขอสักถุงหนึ่ง ให้ได้ไหม ให้ได้หรือเปล่า ไม่มี
หมด
พี่พี่อยากได้ชุดนี้เหรอ
อืมแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยฟาร์มเอาที่บ้านยังมีอยู่อีกสองพันถุงมั้งแต่ยังไม่ได้เปิด
เนี่ย กี่ถุงนะ
สองสามถุง
อ๋อ
<laughs> พี่ไม่ได้พกมาไง
ได้ยินว่าสองพันถุง
โอ้โหบ้าแล้วพี่ <laughs> พี่เพิ่งเล่นไม่ถึงอาทิตย์เลย มันเพิ่งมา drop เมื่ออาทิตย์นี้มั้งเออที่พี่เห็นนะ
ได้ยินว่าสองพันถุงตกใจเลย
เอ้ยแต่ถ้าเล่นในมือถือนี่ปั๊มกันมันเลยพี่พี่นั่งปั๊มอะกดดูดู ปั๊มง่าย
ใช่มือถือมันปั๊มได้
ใช่
มันก็เลยโกงได้ขนาดในคอมยัง <laughs> ปั๊มได้เลย
อืม
มันไม่เรียกว่าปั๊มเนี่ยมันเรียกเสกมาเลยดีกว่า
ปึ๊บ โอเคเรามาทำความฝันให้เสร็จดีกว่า
อ๋อ นี่พี่หมวกใหม่
เอ้ยอ๋อหมวกฟักทอง อ่าพี่ให้เป็นของขวัญ
อะไรครับ
<laughs>
ไหนอะ
ของจำเป็นมากสุดแล้วไอ้นี่ไงไอ้เมล็ด
ไม่เห็นมีเลย โอ้โห thank you ครับ
ปลูก ปลูกกันมันเลย
อ่ะพี่ พี่
ฮะ โอ้ สุดยอด นี่
ได้ของแล้วต้องคืน
อยากได้
บ้านผมเป็นไงบ้างครับพี่
ฮะโอ้สวยกว่าพี่เยอะเลยดูดูเป็นบ้านเลยดูเป็นบ้านนะ
บ้าน
บ้านพี่นี่หืม
ไปตัดไม้ ไม่ได้เอาเอาเอาหมูออกมาหน่อย หมูครับขอ ปลูกต้นไม้หน่อยครับโอเค ไปไหนก็ไปดู
<laughs>
พี่กด control ปะเนี่ย
หึ
กด control มันจะทำให้ดีขึ้นนะพี่
อะไรอ่ะ
เวลาวางบล็อกอะวางบล็อกกำแพงกด
อ๋อ
control แล้วมันจะ
เฮ้ยไม่ได้กดว่ะโอ้โหความรู้ใหม่ละ
วางเลย
<laughs> เหมือน
อ่ะพี่ลองกดแล้ววางดู
เดี๋ยวนะ
มันจะวางแบบ
กด control อ๋อบริเวณใกล้ๆมันเสร็จหมดว่างั้น เออว่ะดีว่ะ
ครับ
เพิ่งรู้เพิ่งรู้เอาใหม่อ่า โอ้โหสุดยอด
อืม
ตรงไหนไม่มีมันจะไม่วางใช่ไหม เฮ้ย ปาติโท
ความรู้ใหม่
ความรู้ใหม่อีกแล้ว
ต้องไปใช้ในแบบใหม่
ใช่เราต้องไปฟาร์มขยันฟาร์ม
ขยันปลูกต้นไม้เยอะๆ
อ้าว
จะได้มีใช้ แบบมิแบบพี่ต้นไม้ไถหมดเลยปะเนี่ย
ไถแล้วก็ปลูกไถแล้วก็ปลูกพี่ไม่ค่อยได้นี่หรอก
อ๋อไม่ได้
อ่าไม่ได้แบบ
ไม่ได้แบบ ทุบแล้วไม่ปลูก
ทีเดียวเลย เออเดี๋ยว
ตอนนี้ผมไถไปเยอะเลยไหม เอาพี่มันคืออะไร
เออ เฮ้ยเท่เท่
โอเคก่อนแรกก็
อืมรู้สึกเป็นบ้านขึ้นมา
ค่ะ อืมทำบ้านแบบราคาประหยัด นี่ต้องทำอย่างนี้ราคาประหยัด ประหยัดจริงประหยัดจริง
โอเค อ๋อ
ก็เอาตรงนี้ออก เอาเป็นกำแพงกั้นไว้ ออก
เฮ้ยแร่อะไรวะเนะ อ๋อแร่เหล็กเหรอ
อ๋อลืมบอกว่าในนี้เป็นแร่เหล็ก เป็นแมปของแร่เหล็กเอ้ยอะไรอ่ะมันเหมือน ตัวอะไรมา ตัวอะไรมาบ้านอ่ะ อ๋อตัวนี้ดินปืนโธ่ ถู
อืม เดี๋ยว ปิ้ว เออ บ้านน้องเนี่ยดูแบบแบบเรียบระเบียบเรียบร้อยนะ เฮ้ย ตังค์เราพอป่ะเนี่ย หมู โอ้สามสิบเอ็ดบาท ไม่ ไม่ เหลืออีกตั้งห้าโก ขายอะไรดีวะเนี่ย เอ้ย ขายนี้ได้ได้หนึ่งโกเลยเหรอ จริง
อะไรอ่ะ
มันเป็นสร้อยอ่ะ อืม ขายไปเถอะ มีอะไรขายได้บ้างเนี่ย ขายหมูได้สองโกเลยไม่ใช่นะ <laughs> ขายหมู เฮ้ย
ขายหมูซื้อหมูแบบใหม่ใช้อะไรกว่าเดิม
อืม สามสิบสอง เออ เหลืออีกตั้งเยอะ ขายมานาทิ้งดีไหมเนี่ยเฮ้ยอันนี้มัน display นี่มานาฬิกาทรายสิบแปด เรดาร์ อืม
ขายเรดาร์
อืม ไม่ดีมั้ง เก็บไว้ เก็บไว้ ก็จะหาได้ เดี๋ยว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 เราค่อยซื้อก็ได้ อืม เก็บไว้ก่อนแล้วกัน กระปุก ใส่กระปุกไว้
โอเคบ้านก็
เรียบร้อยแล้ว
ดูดีใช้ได้
ใช่ วางก่อน
โอเคต่อไป
โอเควางเรียบร้อย จากนั้นเราก็คงต้องจบคลิปกันแล้ว เพราะว่าเรามีนัดจะไป Dead by Daylight กัน
เดินไปเดินไปต่อ
สำหรับคนที่ต้องการ เอ่อ คนนูบอย่างผมไปตีบอส ก็ขอความกรุณาด้วย <laughs> โอเค โอเค นั้นวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย